สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ก็นี้นะครับมีลูกค้ามาแผ่นเดียวนะครับบัมมี่นะครับของเพจหนึ่งนะก็ลูกค้าเลือกแผ่นไม่ได้แปลงนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแผ่นโซนอเมริกาตามต้นฉบับมาเลยนะครับ ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำการแปลงไฟล์อะไรใด ๆ ให้นะครับ เครื่องที่จะเปิดได้นะครับ มันจะต้องถ้าเป็นเครื่อง PS1 นะที่จะเปิดได้จะต้องเป็นเครื่อง PS1 ที่มันเป็นเครื่องโซนอเมริกา หรือเครื่องโซนยุโรปนะครับนะแล้วแปลงมาแล้วนะครับ มันถึงจะเปิดแผ่นนี้ขึ้น ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นแปลงมา มันจะเปิดไม่ขึ้นนะครับนะแต่ก็ไม่แน่เสมอไป เพราะมันมีบางเครื่องญี่ปุ่นที่เขาเอาไปแก้ไขให้มันเป็นแปลงให้มันไปเปิดแผ่นได้ all zone แล้วนะครับนะมันจะมีบางเครื่องที่เขาไปแค่แก้ไขอยู่นะครับ ลูกค้าต้องดูจาก BIOS มันนะฮะ BIOS ก็คือเนี่ยก็คือตอนเข้าเกตอนที่เปิดเครื่องโดยไม่ใส่แผ่นนะครับ ถ้า BIOS เครื่องญี่ปุ่นไม่ได้เปลี่ยนนะครับ BIOS เครื่องญี่ปุ่นแล้วไม่ได้ถูกเปลี่ยนมันนะครับ ตรงหน้านี้เนี่ยหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็น BIOS ญี่ปุ่นแล้วไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลยเนี่ยเมนูคำสั่งเนี่ยมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ก็คือเครื่องญี่ปุ่นเขาแปลงมาแล้วแหละ แต่มันไม่ได้ถูกเปลี่ยน BIOS นะครับ เปิดมามันก็ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่ แต่ถ้าเขามีการเปลี่ยน BIOS แล้วให้มันเป็น all zone มันจะเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับ นั่นก็คือมีการเปลี่ยนแล้วเขาดัดแปลงให้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ดัดแปลงที่ผมบอกถ้ามันเป็นหน้าตาไอเปิดมาเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนั้นนะครับ ก็คือมันจะเปิดแผ่นนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะว่า BIOS มันไม่สามารถปลดล็อกแผ่นโซนอื่นที่มันไม่ใช่โซนญี่ปุ่นได้นะครับ ก็คือแผ่นโซนอเมริกาแผ่นโซนยุโรปมันจะปลดไม่ได้นะครับ มันจะก็เลยต้องไปทำการแก้ไขที่ไฟล์ข้อมูลเกมแทนนะครับ ในเมื่อเครื่องตัวเครื่องอ่ะเปิดปลดไม่ได้ปลดแผ่นไม่ได้ ก็เอาแผ่นน่ะแปลงข้อมูลแปลงไฟล์ข้อมูลให้อยู่ในสถานะที่เครื่องมันสามารถปลดได้นะครับนะก็สมัยก่อนเขาก็เลยนิยมใช้เวลาขายเครื่องเกมสมัยเพย์หนึ่งสมัยก่อนนะครับเขาเลยนิยมใช้เครื่องอเมริกาเครื่องยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับในเข้ามาบ้านเราเอาเครื่องยุโรปมาแปลงนะครับ ในบ้านเราแล้วมาขายซะส่วนใหญ่เลยนะฮะไอ้ร้านดังๆร้านไอ้เลเซอร์อาร์ตอ่ะนะครับจะใช้เครื่องยุโรปประจำเลยนะเท่าที่ผมเห็นเลยนะครับจะเป็นเครื่องโซนยุโรปเอามาขายเป็นหลักเลยนะฮะเครื่องไอ้ของร้านดังสมัยก่อนเขาจะชื่อร้านเลเซอร์อาร์ตนะฮะเขาจะใช้เครื่องยุโรปมาทำเพราะว่าเครื่องยุโรปมันไฟ 220 ด้วยนะครับมันไฟบ้านเขาเท่าบ้านเรานะครับมันแปลงมามันก็ไม่ต้องไปแปลงแผงไฟนะครับเสียบหมายถึงว่าเสียบไอ้ power <laughs> ขออีกทีนึงนะเนี่ยเสียบสาย power ต่อไฟเนี่ยจะเสียบเข้ากับปลั๊กบ้านเราได้เลยนะครับเสียบเข้ากับปลั๊กบ้านเราได้เลยนะเพราะว่าเครื่องมันเป็นเนี่ยเครื่องมันเป็นไฟ 220 โวลต์เลยนะฮะเท่าบ้านเรา เนี่ยอันนี้ก็คือเครื่องยุโรปนะครับ ถ้ามันเป็น PAL อย่างเงี้ยนะเนี่ยไฟมันจะ220โวลต์เลยนะครับ มันก็จะดีตรงนี้แล้วก็เรื่องของระบบภาพก็ใช่นะครับ เครื่องยุโรปมันมี2ระบบในตัว คือมันทั้ง NTSC แล้วก็ในตัวเลยนะครับ ก็คือเวลาเราเปิดเกมเล่น ปกติแล้วเครื่องยุโรปใช่ไหมมันก็จะเล่นแผ่นเกมยุโรปนะแผ่นเกมยุโรปมันก็จะเป็นสัญญาณภาพ PAL นะครับ ตามระบบเครื่องตามระบบบ้านเขาว่าบ้านยุโรปเขาจะเป็นสัญญาณภาพ PAL แต่เราแผ่นอเมริกาไปเล่นมันเล่นได้นะครับ มันข้ามโซนได้เครื่องยุโรปเนี่ยเอาแผ่นญี่ปุ่นไปเล่นมันเล่นได้ มันก็ข้ามโซนได้ ก็เลยเรียกว่า all zone เลยคือเครื่องมันสามารถเล่นได้ทั้งแผ่นยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นได้หมดเลยนะครับ แล้วในเรื่องของสัญญาณภาพนะเครื่องอเมริกากับแผ่นอเมริกากับแผ่นญี่ปุ่น สัญญาณภาพมันจะเป็น NTSC นะครับ แต่เครื่องยุโรปมันก็รับสัญญาณภาพ NTSC ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันเปิดเนี่ยก็คือผมก็เนี่ยเอาตอนนี้ก็คือเอาแผ่นอเมริกามาเปิดนะตัวแผ่นมันจะเป็นสัญญาณภาพ NTSC นะครับ เนี่ย NTSC นะ แต่ตัวเครื่องเห็นนะมันเป็นสัญญาณภาพ PAL แต่มันก็รับ NTSC ได้เนี่ยมันก็เลยเล่นได้มีสีปกตินะครับ เนี่ยเครื่องมันเลยดีนะฮะ คนสมัยก่อนร้านเลยนิยมเอาเครื่องยุโรปเข้ามาไทยนะครับ เอามาขายแล้วแปลงนะฮะลองมาก็จะเป็นเครื่องอเมริกานะครับ เครื่องอเมริกาเวลาแปลงแล้วก็ได้ระบบสัญญาณภาพ ก็ได้ปลดแผ่นในเรื่องของการปลดแผ่นก็ปลดได้ all zone เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเครื่องอเมริกาปลดได้ all zone เหมือนกัน แต่ในเรื่องของสัญญาณภาพนะฮะ ก็คือแผ่นนะในเรื่องของระบบแผ่นเล่นได้ทั้ง3โซนเหมือนกันอเมริกาญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรปเล่นได้หมดนะแต่ในเรื่องของสัญญาณภาพถ้าเราแผ่นยุโรปไปถ้าเราแผ่นอเมริกาไปเล่น มันได้อยู่แล้วเพราะมันตรงกับเครื่อง เอาแผ่นญี่ปุ่นไปเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ตรงกับเครื่องด้วยเพราะมันเป็น NTSC เหมือนกันนะแต่มันจะติดที่แผ่นยุโรปนะครับแผ่นยุโรปมันจะเป็นสัญญาณภาพ PAL นะครับมันก็เลยจะต้อง ไปแปลงนะครับ นะไปแปลงที่เครื่องแทนนะครับถ้าไม่แปลงเครื่องเอาเวลาเปิดแผ่นยุโรป มันจะไม่มีสีมันจะแสดงภาพเป็นขาวดำนะครับมันจะไม่มีสีเพราะว่าเครื่องมันรับสัญญาณภาพ PAL ไม่ได้นะครับผลที่ออกมาก็คือภาพเกมจะไม่มีสีมันจะเป็นขาวดำหรือไม่ก็เป็นสีเหลื่อมๆลุ้งๆลายลุ้งๆอย่างเงี้ยฮะ สลับเหลื่อมๆไปเหลื่อมๆมาแวบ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 อยู่อย่างนั้นนะครับเหมือนก็จะมีสีแต่มันไม่มีสีอะนะครับอาการที่ภาพมันแสดงอะนะ บางทีมันจะเป็นภาพเหลื่อมสีลุ้งนะครับบางทีก็เป็นขาวดำไปเลยนะครับมันแล้วขึ้นอยู่กับทีวีด้วยอีกทีนึงนะครับทีวีที่จะเอาออกต่อ นะ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอจะแสดงเป็นขาวดำซะส่วนใหญ่
Kill unleash the creature, and we have feared for more than 3,000 years.
นะ ก็ไปแก้ไขด้วยการติดตัวกรองสัญญาณภาพเข้าไปที่เครื่องนะครับให้มันรับสัญญาณภาพพอได้ติดเข้าไปนะครับเครื่องอเมริกาก็จะรับสัญญาณภาพพอได้ก็จะมีสีนะครับก็วิธีแก้ในเบื้องต้นก็คือแก้ที่เครื่องก็คือติดตัวกรองสัญญาณภาพนะ หรือไม่ก็แต่ปัจจุบันมันแก้ที่เครื่องมันก็แก้ยากนะถ้าเครื่องไหนไม่ได้ทำไว้นะครับก็ต้องมาแก้ที่แผ่นก็คือต้องไปเปลี่ยนสัญญาณภาพให้มันเป็น NTSC นะครับเพราะว่ามันจะเหมาะ NTSC มันจะเหมาะกับบ้านเราด้วย นะ กดอะไรปีนวะ แต่มันสอนอยู่นี่หว่า เอ้า มันเป็นไอ้วิญญาณหรือว่าฟาดแล้วตายหายแล้วหายด้วย มีปริศนาตรงนี้ไหม ไปตรงที่มันตกอะไม่ใช่ที่ทางเข้ามา ที่มันมีให้ไปต่อ แต่ต้องใช้ไต่เอาอ๋อข้างล่างมีของด้วย ไหนวะมันร้องเฮโยมาแล้ว เอ้า เอ้า โอ้ ทำไมตีมันไม่โดนอ่ะ เอ้าโดนแล้วโดนแล้ว ตีมันไม่โดนเมื่อกี้ อ๋อมีกระสุนปืนด้วยนี่ว่ะนี่อะไรวะ เก็บไม่ได้กับกระติก แล้วเราต้องไปตรงไหนต่อไปตรงนี้ ไอ้นี่เราจะใส่เอ้ยไปแล้ว โอ้ยตายเลย บ้าเอ้ยมันตะกี้โดนตัวตะกี้ตีไปหลายทีเอามันมาเกิดตรงนี้ใหม่เว้ย อ๋อมันมีชีวิตนี่ว่ะ ให้สองชีวิตตรงนี้ต้องผลัก นี่ไง เอา ผลักเปล่าวะแท่นเนี้ย ผลักไปใส่อะไรสักที่วะนี่ปะ ปริศนามันเยอะนะไอเกมเนี้ย อ๋อมีเปลี่ยนอาวุธยิงปืน นี่มันเริ่มใหม่เลยนะวะ เออจริงด้วย อ่ะนะครับ นี้ก็เนี่ยพอประมาณนะ เอาไปเล่นลองเล่นดูนะครับลองตรวจสอบที่ตัวเครื่องอ่ะนะครับ ฟาดมั่วๆดันโดนนะ น่ะฟาดมั่วๆดันโดนสองทีตายไอ้ตีตรงนั้นน่ะฟาดแบบเต็มๆนะแต่มันฟาดไม่เข้าอ่ะ มันต้องเก็บอาวุธก่อนมะวะ อ๋อนี่ไง อะไรวะ อ๋อเปิดประตู เก็บแผ่นสลักละ ตัวเนี้ยต้องกดสลักไอ้นี่เข้าไปนะ เออจริงด้วย อ๋อต้องเก็บอาวุธก่อนกด X ให้เก็บไอ้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมให้เก็บอาวุธก่อนแล้วก็ไปกดกากบาท ที่ตัวไอ้นี่มันจะกลายเป็น action เนี่ย ปึ๊บ อันนี้ไม่เปิดต้องกดสองข้าง นี่ข้างนี้ข้างเอาอย่าเลยดิ กดสองข้างเปิด Beware ตัวอะไรวะแมงป่อง อุ้ยแมงป่องกัด เนี่ยฟาดมันไม่ตายดูดิ เนี่ย อ๋อตายแล้วแล้วแมงป่องก็ <laughs> มากัดด้วยนะตะกี้ เดินตามอยู่นะ ต้องไปไหนต่อวะ ไปไม่เป็นแล้วอ่ะ เอ้ยมันมีอะไรอะผักหินผักไอ้นี่เหรอ อ๋อ เก็บไม่ได้เอาเลยอีกเอา ให้ของ กระสุนปืนก็เยอะดีนะ เอาอะไรอ่ะเอาโดนแมงป่องกัดอีก แล้วไปไหนต่อวะ อ๋อเจอไอ้นี่ เอ้าตี โอ้ เนี่ยมันบล็อกได้หรือมันอะไรวะ โอ้ <laughs> อ่ะนะครับโอเคนะก็เนี่ยเล่นได้นะครับนะถ้าเกิดว่าเครื่องลูกค้าถูกต้องนะครับ นะโอเคนะครับวันนี้ก็ส่งแผ่นเดียวนะมีลูกค้าเข้ามาแล้วนี่จริงๆมันมีลูกค้าอีกรายหนึ่งอะแต่เขากดยกเลิกไปนะก่อนจะส่ง นะผมก็ไม่รู้เขา <laughs> แต่ก็คือยังไม่ได้ทำแผ่นนะก็เลยไม่เป็นไร สั่งมาปุ๊บแล้วก็ยกเลิกไป เนาะ ไม่งั้นก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งเลยไม่รอละ นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยนะวันนี้ก็เท่านี้นะครับ จริงๆวันที่15เมื่อวานแต่วันนี้วันที่16แล้วอะเมื่อวานมันมีโค้ด 30% อยู่อีกอะนะวันที่15แต่เมื่อวานไม่มีลูกค้าเลยอะนะครับก็เลยไม่ได้อัดนะครับโอเคนะก็เรียบร้อยนะครับแล้วพบกันอีกทีถ้ามีออเดอร์นะครับ